จัดไปครับพานอนุชิตครับผม มีตัวใส่สวยๆบอใส่สวยๆบอครับโอ้โหคันโกงคันงงมาแล้ว
คันอ่อนมันหนักหนักหนักไอ้นี่มันเต๋อ
อนุชิตครับ เอาเข้าไปไม่ได้ <laughs> เข้าไปไม่ได้ ก็เลยทีเดียว
ครับผมอันนี้กับพานใหญ่ครับผมกำลังนั่งปลดเบ็ดอยู่ครับผมในช่วงนี้
มันคล่องกันเก็บของเก็บอุปกรณ์นะครับแล้วก็เก็บขยะหน้าหมายให้เรียบร้อยนะครับ ทำการอนุชิตปลาน้อย เดี๋ยวได้ปลาตัวนี้หน่อยย่างปลาน้อยครับ กินกับตำแตง ปลาซิวเออหมูหมอปลาซิวใส่กุ้งนะครับเสียบๆเลยนี่ครับกำลังสีแล้วแล้ว ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับออกมาเช็คหมายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ วันนี้ย่ำเช้าอากาศอากาศดีๆนะครับอากาศดีๆมากเลยมื้อนี้ มากับทีมงานนะครับอยู่กับผมสวัสดีครับดุลแล้วก็ทีมงานพันปะน้อยนะครับเดี๋ยวจะมาเช็คหมายกันหมายนี่ผมผมเคยมาเช็คแล้วแหละทีนึงผมมา มื้อนี้ก็จะพาทีมงานมา ซ้ำหมายเดิมนะครับลองมาลองมาลองลองมาดูกันซ้ำหมายเดิมเนาะตอนนี้ก็ มาถึงหน้าหมายนะครับก็จะลงเบ็ดประมาณจะเก้าโมงแล้วจะเก้าโมงแล้วนะครับเดี๋ยวมาติดตามรุ่นกันครับว่าจะมีตัวดีๆตัวเด็ดๆไหม จัดไปครับรุ่นกัน ยาวๆ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เรียงเป็นตับเลย ทีมงานของเรานะครับ มีใครมาแน่นะครับผมสวัสดีครับพานโบ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพานโบนะครับพานโบวันนี้น้องชายว่างนะครับออกมาร่วมทริปตกปลาน้ำกันนะครับ เดี๋ยวจะติดตามรุ่นนะครับว่าจะมีตัวดีๆตัวเด็ดๆไหมนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยากะสวยงามครับสวยงามบรรยากาศดีๆนะครับบรรยากาศดีๆบรรยากาศดีๆแล้วก็มีลุงกับป้านะครับตกด้วยกันไม่เหงานะครับสวัสดีครับพันทัศน์สวัสดีครับพันทัศน์มื้อนี้ ออกทริปเต็มตัวนะครับรอบที่แล้วกัน เลือกงานก็ตามมานะครับมาดูนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเจอเจอกัน ดีๆเด็ดๆนะครับ ไปดูครับไปดูทางพรานอนุชิตครับผมพรานอนุชิตครับ เอาเข้าไปไม่ได้ <laughs> เข้าไปไม่ได้ สวัสดีครับพรานชิตครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม วันนี้เป็นไงบ้างขอดูใกล้ๆหน่อยใช่พรานชิตตัวเป็นๆไหม
เงียบเงียบ
วันนี้นะครับเดี๋ยวพรานชิตนำทีมนะครับพรานชิตนำทีมนะ จะมีตัวดีๆเด็ดๆไหมนะครับเดี๋ยวติดตามรุ่นติดตามชมนะครับผมจัดไปครับ เดี๋ยว จะมีตัวเด็ดๆขึ้นมาทำกับข้าวกินตอนกลางวันกันไหมนะครับ จะได้ราบได้ปิ้งได้ย่างเจอกันครับผม
งานปวดเบ็ด
จัดไปแล้วครับผม ตอนนี้พานทัศน์ได้ลงลุยไปแล้วนะครับ เอาสวะออกก่อนเนาะ อันนี้ พักตก เข้ามาเต็มที่เลยโอ้โหเรียบร้อยแล้ว
ในช่วงโฆษณานิดน้อยครับผมเนี่ยครับผมเนี่ยพานทัดครับผมลงไปเล่นน้ำครับผมอันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเล่าฮ้อนครับผม <laughs> เราฮ้อนแล้วลงไปเล่นน้ำครับเนี่ยครับบรรยากาศ
ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว
ครับผมอันนี้กับพานใหญ่ครับผมกำลังนั่งปลดเบ็ดอยู่ครับผมในช่วงนี้
มันคล่องกัน
ครับผมในช่วงโฆษณาครับผมบรรยากาศดีๆครับผมกับบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาของเฮา พูดนะครับพานทัดเป็นฮ้อนแห้งเพราะว่าพูดนะ เป็นลงไปเล่นน้ำเลยครับผมเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นสิงมกุ้งน้ำเด้มื้อเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเราว่าเราสิงมกุ้งไปให้พร้อมมื้อเนี่ย ข้าว่าสิได้กิน
อีกุ้ง
จัดไปครับพานอนุชิตครับผม มีตัวใส่สวยๆบอใส่สวยๆบ่ครับโอ้โหคันโกงคันงงมาแล้ว
เขาอ่อนมันหนักหนักหนักไอ้นี่มันเตะ
อ๋อ จัดจัดจัดครับจัดจัดจัด
น่าจะเป็นตะกั่ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวดูครับดูครับ
หลายกว่า
ดูครับดูครับ ไหนล่ะ
ของหรือเปล่า
ของกันบ่
บ่บ่ของบ่ของของมาบ่ของ
พวกของ เฮ้ยของกันจริงๆเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวปลามาแล้ว โอ้ เว้ยตะโกกใส่สวยแล้วครับ
ฝั่งนู้นด้วยนี่
เอาขึ้นมาโอ้โหจัดมาแล้วครับผมชมผลงานนะครับ
ลาบตัว
ม้วนกันไปม้วนกันไปด้วยครับ ขอชมผลงานสวยๆนะครับสุดยอดหล่ออีกแล้วพรานอนุชิตเรา
มวยปลาลุง
เดี๋ยวไปเบิ้งพันโบครับ เป็นยังไงครับเป็นยังไง เป็นยังไงครับขยับมาขยับมาครับขยับมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีตัวมีไซส์กันไหมเดี๋ยวตามรุ่นครับผม มาบอมาบอถึงมือวะครับพันบัว
ครับผม
ถึงมือเยอะปะ
มีปลาครับผมใส่นี่ น่าจะ
ติดไก่โอ้ย
เรียบร้อยครับผมติดไข่อย่างของ
ปลายังอ่ะ
ปลาอะไรเนี่ย
บรรยากาศดีๆนะครับเดี๋ยวกำลังจะทำกับข้าวกินกันนะครับ ทำกับข้าวเที่ยงกินกันนะครับนี่เครื่องครัวของพวกเรานะครับ เครื่องครัวของพวกเรานะวันนี้ปลาใหญ่ก็เงียบๆนะครับปลาใหญ่เงียบๆเนาะ ไม่ไม่ บ่มีตัวสวยๆขึ้นมาให้เบิ่งเลยนะครับก็มีพานอนุชิตได้ปลามาตัวหนึ่งมั้งนะครับแล้วก็พานทัดลงลงคายนะครับลงคายเป็น คายเส้นนะครับ คายเส้นเอ่อสองเส้นครึ่งนะครับเอาปลา ปลาซิวนะครับ มาทำกับข้าวกินย่ำกลางเว้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อือหือหมกหม้อปลาซิวนะครับ ผมก็เตรียมกุ้งมาพร้อม หมกหม้อปลาซิวกับกุ้งเลยนะครับ กินข้าวย่ำเว้นนะครับจัดไปครับจวดๆแซ่บๆเดี๋ยวรอกินข้าวนำกันครับผม กับบรรยากาศดีๆ ข้างแม่น้ำเจ้าพระยานะครับบรรยากาศดีๆนะครับผม จัดไปครับ แล้วครับหมกหม้อปลา ปลายังนะปลา ปลาซิวเออหมกหม้อปลาซิวใส่กุ้งนะครับแซ่บๆเลยนะครับกำลังสีแล้วแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งเมนูนะครับ หนึ่งเมนูของเราแท้ๆขาดบ่ได้เลยนะครับย่างปลานี่ ย่างปลานะครับ พรานอนุชิตปลาน้อย เดี๋ยวได้ปลาตัวนี้หน่อยย่างปลาน้อยครับ กินกับตำแตง จัดไปครับ แจ๋วๆเลยนะครับเดี๋ยว สักพักหนึ่งกินข้าวกับบรรยากาศดีๆข้างแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยกันครับผม มาเบิ่งพันทัดนะครับตำมะละกอเอ้ยตำแตง ตำแตง แซ่บสวยงามนะครับนี่เลยนี่เลย พอขั้วทัดแถวเลย
เอาความจำเป็น
ร้อยแล้วครับเก็บเบ็ดขึ้นทุกคนแล้วตอนนี้นะครับ ผักตกสวะ เอาเอา มาแล้วครับมาแล้ว เก็บเก็บเบ็ดกันขึ้นหลายขั้นแล้วครับวันนี้สวะเขามาก่อกวนแล้ว เก็บปะครับมาปะ เอาเบิ้งลุงนะ เหมือนปลาจะกินเบ็ดนะครับ
นี่ละบุญเนาะ
ผักตัวกับเขามากก่อกวนมากเลยครับน่าจะติดอยู่น่าจะติดอยู่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวร้อยรุ่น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  เอาวะ มีตัวมีตัวมีตัวแน่ๆแล้วครับ
เฮ้ย เมาบ่
อืม
บ่แม่น
โอเคสวามากอกวนนะครับนี่ โหไหลมาเรื่อยๆเลยตอนนี้เก็บเบ็ดขึ้นทุกขั้นเลยนะครับ เพราะลงเบ็ดไม่ได้เลยนะครับ
บ่เปลี่ยนกางเกง
อยู่กำลังกินนะบุญ
กำลังสิกินเออจะเบาเอาหัว
ปลาก็กินเรื่อยๆอยู่นะแต่ว่าห่าง หนักกว่าเรื่อยๆก็คือสวานี่แหละครับ เข้ามาเรื่อยๆแล้วนู่น โห เอาละครับถึงเวลากินข้าวแล้วนะครับ กับข้าวแซ่บๆเลยนะครับ หมกหม้อปลาซิวนะครับตำแตงย่างปลานี่ หมกหม้อ จัดไปครับทีมงานจวดๆแซ่บแล้วครับพ่อนี่
อยู่แล้วครับ มาเด้อครับพี่น้องกินของกันเด้อ
ลุย
ได้จานหนึ่ง
เอาละครับผมถึงเวลากินเขา
ตอนเช้าก็แวะซื้อได้
แซ่บๆน้ำกันเลยครับจัดไป หมกหม้อ ปลาซิ่วกุ้งหน่อยนะครับ สีมือพันไงพันตัวเองนะครับ มาจวดๆน้ำกันครับลุยเลย เอามาครับแซ่บเลย หมกกุ้ง หมกหม้อประตู สดตำแตง
ปลากินหอดเป็นพวก ไข่ปลา
มันนี้ ตกป่าบ่มวนเลยนะครับ ผักตกสวะ ปวดมากเลย เอาเบ็ดขึ้น จากน้ำเบื่อแล้วครับ ผมมีเบ็ดลงในน้ำเลยนะ ทำกับข้าวกินกัน ลงเบ็ดบ่ได้ ส้มตำแตงครับ ยอดครับ ออกมาหากินข้าวกับบรรยากาศดีๆนะครับ ออกมาหากินข้าวกับบรรยากาศดีๆ ส้มตำแตงนะครับฝีมือพานทัดในช่างขาง สุขใจเลยครับกินข้าวกับบรรยากาศดีๆนะ หมกหมอปลาซิวครับเนี่ย เครื่องมกครบแบบตัวห่างไส้เข้าไป อือหือ นั่นน่ะลุงกับป้ากับ ตกป่าอยู่นะครับแต่ว่าห่างตกยากเพราะว่า แต่ว่าลอยกวนมากเลยนะครับพักตก เสียบคากิลีนะครับจริงของปลาเนี่ย โอ้
ปลาหวานเจี๊ยบเลย
เดี๋ยว ขนยอก กินข้าวแซ่บๆกับทีมงานไปเรื่อยๆเนาะ เบิ่งสถานการณ์แล้วมื้อนี้ครับ
เสร็จแล้วก็นอน
อาจจะกินเขาแล้วก็นอนมามา เงียบกัก นะครับตกปลากันยาก เอาผมแล้วกินข้าวต่อไปเรื่อยๆครับ ครับเดี๋ยวผมกับทีมงานก็ขออนุญาตลาแล้วนะครับเพราะว่าฝนฟ้าอากาศบ่เป็นใจแล้วมาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเก็บเก็บของเก็บอุปกรณ์นะครับแล้วก็เก็บขยะหน้าหมายให้เรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดเนาะเพราะว่าเป็น สถานที่ ส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็เขาให้ใช้ใช้สถานที่ได้เนาะ เราก็ต้องเก็บขยงขยะเก็บ อุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ ขยะอยู่หน้าหมายไม่ว่าเราจะเอามาหรือเปล่านะครับ หรือว่า จะมีอยู่หน้าหมายก็เราก็ต้องดูแลช่วยกันนะครับ ดูแลช่วยกันนะครับ นี่นะครับ ถึงจะได้ปลาไม่ได้ปลาก็ออกมาทำกับข้าวกินนะครับ กับบรรยากาศดีๆวันหยุดพักผ่อนนะครับ แค่นี้ก็สุขใจแล้ว กลับไปก็จะได้มีแรงสู้การสู้งานต่อแม่นบอพันบัว
แม่นครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับจัดไปคลิปหน้าเจอกันไหมพันทัดครับ ขยะขยะนั่นแหละเออนั่นแหละถือไปให้หมดโอเค ขึ้นรถเลย
เปล่า
ครับขึ้นรถเลยนะครับ
ทั้งด้วยทั้งด้วย
สวัสดีครับลุงกลับแล้ว ครับครับสวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวขอบคุณคุณป้ากันถ้าไม่ได้ป้าเนี่ยครับ วันนี้เรา <laughs> ไม่ได้ปลาย่างนะครับ คุณป้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับสำหรับปลามือเนี่ย ลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์แล้วนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ผมขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ
ยังก็สิเดนนะ
คุณป้ากำลังทำป่านะครับนะนี่ฝีมือคุณป้าเองวันนี้ นะครับฝีมือคุณป้าเลย เยี่ยมมากเลยครับคุณป้านะ ในป่าหลายกูมูเนี่ย
อะไรโอกาสหน้ายังว่าเอาตะกร้อมานำยังว่า
จัดไปครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ผมมือนี่
เขาได้ไง